สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน มาอัปเดตนะครับ ข่าวสารเหรียญคริปโตเคอเรนซี ข่าวสารเหรียญบิทคอยน์นะครับ ในมุมมองของช่อง BTS Official นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ราคาอีเธอเรียมพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง แต่ดอ g คอยนั้น ยังเป็นราชาด้านราคาอยู่นะครับ อีเธอเรียมหรือเหรียญคริปโตอันดับที่ 2 ของโลกต่อจากบิทคอยน์นั้น ดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงในสัปดาห์นี้ ภายหลังจากที่มันพุ่งขึ้นมาถึง 25% กันเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันราคาของเหรียญดังกล่าวนั้นกำลังเข้าใกล้ระดับ 3,000 ดอลลาร์ หรือ 100,000 บาท เข้าไปเรื่อยๆทุกขณะ โดยสาเหตุหลักๆ ที่ราคาดังกล่าวพุ่งขึ้นนั้นดูเหมือนว่า จะเป็นเพราะการประกาศขายพันธบัตรดิจิทัลบนบล็อกเชนของอีเธอเรียม โดยธนาคาร European Investment Bank นะครับ อีกทั้งยังได้รับการชื่นชมจากธนาคารที่เคยด่าบิทคอยน์แต่กลับใจ อย่าง JP Morgan อีกด้วย อย่างไรก็ตามยังมีอีกเหรียญหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าจะมีการพุ่งขึ้นของราคาอย่างรุนแรงอีกด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็คือเหรียญมีมอย่างด็อกคอยที่มีการปรับตัวสูงขึ้นที่เร็วกว่า โดยอยู่ที่ราวๆ 50% หากนับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา ด็อกคอยนั้นถือเป็นเหรียญมีมที่มาจากสุนัขชิบะ อินะอันโด่งดัง และมันก็ถือเป็นเหรียญที่อีลอน มัสก์หรือเจ้าพ่อเทสลาโปรดปรานอีกด้วย โดยราคาของมันนั้นได้พุ่งขึ้นมาถึง 5,000% หากนับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันเหรียญด็อกคอยนั้นดูเหมือนว่าจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง และสวนกระแสคำวิจารณ์จากพวกที่อิจฉา ที่ชอบออกมาแช่งว่า ราคาของมันนั้น จะร่วงลงมาอย่างรวดเร็ว แต่ราคานั้น มักจะพุ่งขึ้น สวนทางอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้นักลงทุนด็อกคอย ต่างก็คาดหวังให้ราคาของเหรียญดังกล่าวนั้น สามารถที่จะพุ่งไปแตะที่ 1 ดอลลาร์นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
Don't you never ever cry. I'm missing you, party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아. 내게 다가와줘. 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와 my baby girl. I need you girl, stay here lady. I need you girl, Save me lady. I need you girl. Save me lady.